เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ทุ่งแสงตะวันสัปดาห์ที่แล้วมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือให้เด็กชายบัน หรือว่าแสวงมาหา อายุ สิบสี่ ปี จากโรงเรียนกลุ่มเด็กรักป่าจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมาฝึกงานกับทุ่งแสงตะวัน ได้ทดลองเป็นพิธีกรค่ะ วันนี้การฝึกงานสิ้นสุดลงแล้ว สมุดบันทึกของบัน ซึ่งคอยจดและวาดตลอดเวลานั้น จะทำให้เราทราบว่าเด็กเล็กๆอย่างบัน ได้รับประสบการณ์อะไรบ้าง ตลอดหนึ่งเดือนเต็มที่ผ่านมาค่ะ อยู่ตรงนี้เอง เขียนบันทึกอีกแล้วเหรอ
ครับ
นี่วาดอะไรคะ
วาดควายเดินผ่านเมื่อกี้นี่เองแล้วก็คน
สรุปว่าตั้งแต่มานี้วาดไปยังไม่จบเล่ม ตั้งใจจะให้จบหรือเปล่าเนี่ยเหลือเยอะป่ะ
แล้วอีกสี่หน้าห้าหน้า
อืม อืม บันรู้สึกไหมว่าตัวเองวาดรูปเปลี่ยนไป พอมาฝึกงานที่นี่แล้วเท่าที่ลูกสังเกตค่ะ
ก็เปลี่ยนตอนที่อยู่ในรักป่าวาดแต่
เปลี่ยนนะ
ป่า
<laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้วาดเลยหรือไงไหนดูสิคะ
อยู่ นี่บ้านโรงเรียนตัวเองครับตัวนี้นี่เป็นบ้านพี่จืดกับพี่หน่อย
อืม มีเสื้อแขวนอยู่
นี่เป็นบ้าน
แล้วนี่อะไรกางเกงในพี่จืด <laughs> แล้วนี่อะไร
<laughs> นี่เป็นบ้านผู้หญิงบ้านผู้ชาย
แล้วรูปของบันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง อืม จากตอนต้นใช่ไหม
พอมาอยู่ที่กรุงเทพนี่
อืม
ก็วาดเฉพาะพวกรูปคน
เออ
รูปคนนะ ไม่ไม่ค่อยได้วาดรูปป่ามาก
ค่ะ
เพราะว่า มันยังไงไม่รู้
มันวาดมาเยอะแล้วสิ
เพราะว่าพวก พวกพี่ๆเขาเก๊กให้ให้วาด
<laughs> เออ กรุงเทพหากินหาอยู่ลำบากไหมฮะ บันว่า
อืม ก็ลำบากก็ซื้อตลอดเลยอะไม่มีการขอเลย
อืม อยู่ต่างจังหวัด
ไม่เหมือนที่ต่างจังหวัด
อืม
ต่างจังหวัดขอกันก็ได้ที่กรุงเทพมัน พอไปออกออกไปข้างนอกนี่ออกไปข้างนอกห้องนี้มันจะแบบ เหม็นมากทั้งเหม็นทั้งร้อน
แล้วพอมากรุงเทพรูปแรกที่บันวาดรูปไหนคะ
รูปตึกเป็นรูปตึก
รูปตึก ใช่ นี่บันวาดจากตรงไหนเนี่ย
ชั้นสิบเอ็ดที่ป่าใหญ่ครับตัวนี้
อืม
ว่าตึก ไปอยู่บนชั้นสิบเอ็ดสูงๆก็มองลงมา
ใช่ โอ้โห
หรือว่ามองตรงนี้ก็เจอตึกหมดเลย มองไปทางไหนก็เจอตึก
การฝึกงานกับทุ่งแสงตะวัน พอออกถ่ายทำระยะหนึ่งก็กลับเข้ากรุงเทพค่ะ เพื่อจะทำงานในขั้นตอนอื่นๆ บรรพักกับพี่ๆบนตึกสูงชั้น สิบเอ็ด แห่งหนึ่งในกรุงเทพ นอกจากพักผ่อนวาดภาพเล่นดนตรีแล้ว แน่นอนที่สุด คือการหัดตัดต่อรายการโทรทัศน์
ตอนนั้นมันมีหมอกหมอกแรง
ซึ่งบันสนใจเป็นพิเศษ
ครับ แล้วก็มีดอกไม้ด้วยตอนนี้ลมพัด
เอาเครื่องในใส่อะ
อ๋อ
เออตรงนั้นแหละ
นั่นแหละอ่า มันมีลูกศรบอกอ่า
ที่มันมีลูกศรเออ แล้วก็ใส่เข้าไป
เสียบลงมา เสียบเข้าไปเลย ออกแรง ดันเข้าไปหน่อยนึง
เออ
นั่นแหละ
น่ะเห็นไหม
เทคนิคการตัดต่อภาพไม่ง่ายเลยค่ะ
พิธีกรอย่างเดียว
ระหว่างการฝึกงานนี้ ถือเป็นเพียงการสังเกตการณ์เท่านั้น ยังไม่ได้ลงมือจริงจังนัก
ไม่มีบานเล่นละคร
ไม่เห็นทำอะไรเลย
ตัดต่อ อันนี้คือภาพที่บันนั่งอยู่ตรงไหนวาด
ก็นั่งอยู่ในห้องป่าใหญ่ชั้นสาม
บันวาดภาพและบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดต่อรายการโทรทัศน์เอาไว้ด้วย
แต่นี่แค่สองจอเองนี่คือจอ นี่เป็นเป็นจอข้างนอกที่เขาตัดต่อเสร็จแล้วก็มาดู
เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ อืม ใช้ตรวจเทปอะไรนั่นใช่ไหม
ครับ
ทุ่งแสงตะวัน
แล้วพี่ยุสให้ให้บันช่วยทำอะไรบ้างอะตอนตัดต่อน่ะ
พี่
อืม
เขาก็ช่วยให้ผมเอาม้วนเทปอะม้วนเทปใหญ่ๆ
อืม
ให้สอดเข้าไปข้างในข้างใน
อืม
วิดีโอ
อืม
เขาก็ให้นั่งดูด้วยกัน
ใช่
แล้วก็พี่เลี้ยวนี่เป็นคนบอกไอ้ปุ่มดำๆใหญ่ๆอะ แล้วก็บอก จอ จอมันมีสี่จอนะโทรทัศน์อะ
อืม
เขาว่าไอ้พอเราถ่ายมาเสร็จนี้เขาก็ให้มาอยู่ อยู่ตัวนี้มันมีตัวหนึ่งอะ
อืม
พอเราจะเลือกเอาตัวไหนเราก็มาอยู่เอามาไว้ตัว ตัวไหนอะ
อืมอยากได้ตัวไหนก็ย้ายมาไว้ตัวนั้นต่อกันไปต่อกันมา
อืม ค่ะ
บันเลยงงเลยแล้วต่อไปไงคะ
พี่ตู้เป็นคนสอนให้ ให้กด
อ่า
ให้กดปุ่มอะ
อืม
มากดปุ่มไหนก่อนแล้ววนเวียนวนเวียนมาที่เดิม
อืม แล้วสรุปว่าเข้าใจแล้วยังคะ
เข้าใจนิดเดียว นี่
แล้วบางทีคิดอะไรไม่ออกก็วาดรูปตัวเองนี่อะไรคะ
นี่นี่วาดรูปตัวเองผมหัดเล่นสเก็ต
อืมที่บ้านพี่นก
ตรงนี้ ครับที่บ้านพี่นก <laughs> ล้มบ่อยมากแต่ลูกล้มอ่ะ
เกือบแย่ เป็นยังไง เหงื่อแตกซิกๆเลย
นี่ก็ล้ม
เล่นหาสเก็ตตอนเที่ยงวันนี่ ไม่สงสัยอะไรเพิ่มเลยเหรอ
สงสัยอีกคันหนึ่งว่าที่โรงเรียนนี้เล่นเป็นคนเดียวเหรอ
เออนั่นน่ะพี่นกก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวคล้ายๆคุยธรรมดาก็อย่างเช่นว่าเออปอยปอยแล้ววงเนี้ยซึงซึงเนี่ยเล่นกี่ตัวอะไรเงี้ยเหมือนคุยธรรมดานะไม่ต้องตื่นเต้นมากเนาะ
เอาใหม่อะ อะไรนะ
เออแล้ว บอยแล้วไม้ไม้อะไรที่แก่ที่สุดอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่นะที่ทำได้ดีที่สุดใช่ไหม
พอฝึกงาน สองสาม สัปดาห์
อะไรนะ
ก็ทดลองเป็นพิธีกรค่ะ
แล้วไม้ที่ตาตอนนี้เป็นไม้อะไร
พวกเราคงได้ชมฝีมือของบันไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะคะ
อ่าแล้ว
ขนาดเพิ่งหัดครั้งแรก
บอยรู้ไหมว่าไม้อะไรที่ทำแล้วมันเสียงดีที่สุดอ่ะ
ไม้ที่ทำเสียงดีที่สุดเหรอ ก็ไม้สัก
การเป็นพิธีกรเนี่ยบันคิดว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะหลังจากที่บันลองทำมาแล้วอะ
ขั้นแรกก็ต้อง รู้เรื่องว่าจะดำเนินไปยังไง
ค่ะ
แล้วก็ต้อง ต้องถ่ายหลายครั้งด้วยเพราะว่ามัน มีอะไรมาซอกแซก
<laughs> อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นก็มีเสียงบางครั้งก็เสียงรถบางครั้งก็เสียงเด็กร้องหรือว่าเขาเดินผ่านหน้ากล้องบางครั้งก็เปลี่ยนมุมกล้องแบบถ่ายถ่ายครั้งเดียวยังยังไม่พอ
อืม
ก็ถ่ายมุมอื่นไปเรื่อยๆ
มีช่วงไหนไหมคะที่บันรู้สึกว่าตอนถ่ายเป็นพิธีกรนี่มันยากยากมีปัญหามากอย่างเงี้ย
ที่ยากก็แบบช่วงแรกที่ผมเข้าไปถามเขา
ที่กำลังเล่นเล่นสิ่งด้วยกัน
ก็ยัง ยังไม่รู้จักกันไงก็ไปนั่งด้วยกัน
เออ แล้วทำยังไงแก้เขินล่ะคะช่วงแรกๆเนี่ยยังอายอยู่นะ
ก็ต้อง
อ่านี่เป็นเพลงอะไรฮะ
กัดฟันพูดไปเลย
เพลงล่องแม่ปิง
<laughs> นึกอะไรได้ก็ถามไปเลย
เป็นเพลงของจังหวัด
ถามไปเลย
แต่ก็เก่งนี่ในช่วงนั้นคำถามหลายคำถามไม่ได้เตรียมไว้ก่อนใช่ไหมคะบันก็ยังถามได้นี่
อะไรจังหวัดเชียงใหม่
บางครั้งก็คิดได้เองก็ต้องถามไปเลย
เออแล้วช่วงไหนที่คิดว่าทำได้ดีที่สุดคะที่ให้คะแนนตัวเองว่าอ่าทำได้ดีใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ชอบตอนที่ไปถามตาเขาตอนที่เขาทำสิ่งอะ
อ๋ออ๋อคุณลุงที่เป็นคนทำซิง
เรื่อง แล้วตอนสิ่งแบบนี้มีมีเยอะไหม
ทำไมตอนนั้นถึงปัญหาน้อยล่ะคะ
มีสองสามวง
ก็คำถามมันติดต่อกันดีตอนนั้น
งานหลายงาน งานปอย
เอ่ออาจจะเป็นคำถามที่บันสนใจด้วยแหละเนาะ
งาน ขึ้นบ้านใหม่
ครับ
แล้วเท่าที่ทำสมมุติอย่างตอนตอนที่ทำเรื่องสล้อสอซึงที่บันเป็นพิธีกรเนี่ยบันก็ต้องคุยกับปอยค่อนข้างมากเนาะบอยปอยเขาเก่งใช้ได้เนาะบันว่าไหม
ครับ เก่งครับเขาก็บอกให้ผมถามว่าเพลงเพลงที่เขาเล่นนั้นเป็นเพลงของจังหวัดอะไร
อืม เพลงล่องแม่ปิงอะไรนั่นเหรอ
ครับผมก็เลยถามเขาไปเลยเขาก็เลยตอบ
<laughs> แล้วทำไมถึงเชื่อเขาล่ะ
ก็มันน่าจะดีคำถามนี้ก็เลยถามเขาไป
เออ บันวาดรูปปอยไว้บ้างป่ะคะ
วาดวาดรูปนี้
ไหน
นี่
นี่ปอยแล้วเนี่ย
นี่พี่พี่นะ
พี่นกเหรอทรงผมไม่เหมือนแต่ดูออกเออใช่ใช่อย่างการเป็นพิธีกรที่ดีใช่ไหมที่บันบอกว่าต้องเตรียมตัวต้องรู้เรื่องเนี่ยไม่รู้พี่นกทำให้ดีแค่ไหนบันประชุมด้วยกันนี่เนาะ
เยอะ ครับ
แต่ว่าง่วงนอนมากเพราะมันเครียดใช่ไหมมันเป็นยังไง
ครับ อืมนี่ผมวาดไปด้วยนี่ตอนที่พวกพี่ประชุม
เออ
นี่
นี่พี่นกอืมอันนี้พี่นกเนาะพี่นก
อันนี้พี่นก นี่พี่นกใหญ่นี่พี่นกเล็ก
เออ <laughs> มีแต่ผม
ครับ
งอเข้ามาเข้ากล้องยังอุตส่าห์มีนะแล้วนี่ล่ะคะ
<laughs> นี่พี่เลี้ยวครับ
พี่เรียกเรียกทำไมเสียงนาฬิกา
นอกจากหัดตัดต่อ
ในการนั่งฟังพี่พูด
ลองเป็นพิธีกรแล้ว บันยังเรียนรู้งานอื่นๆอีกหลายอย่าง
แต่ทีนี้พี่นกได้เปรียบพี่นกไม่ยอมหรอกนะเนี่ย
เดี๋ยวเราให้บันเล่าให้ฟังนะคะ
ถือโทรศัพท์สตาหลีเลยเนี่ย
ไหน อ่าก็ตอนนี้พี่
ตลอดการฝึกงานหนึ่งเดือนในฐานะนักเรียนโรงเรียนกลุ่มเด็กรักป่าจังหวัดสุรินทร์ติดตามทีมงานไปสุโขทัย ภูเรือ กรุงเทพ เชียงราย ทุ่งแสงตะวันทำงานกันหลายคนค่ะ บันก็ช่วยพี่ๆเกือบทุกหน้าที่ แต่ดูเหมือนที่ชอบ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประสานงานกับเด็กๆ และการใช้วิทยุกับไมโครโฟนค่ะ
เอาคืนที่พี่ตู้เลยอะค่ะที่พี่บุญรัก
อ๋อ
พี่นกก็ให้บันดูภาพรวมๆสังเกตการทำงานแล้วก็ลองเป็นพิธีกรดูแล้วก็มาช่วยโอ้ยช่วยทำตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะ
อ๋อผมก็ ถือวอเขาเรียกอะไรนะ
เออ วิทยุใช่ไหม
ที่แบบสื่อสารให้มาได้ไม่มาเออ
อ่าเขาเรียกให้คิว
ไอคิว
อ่าให้คิว
แล้วก็ไมค์
อืม
ไมค์
ไมโครโฟนก็สำคัญเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าให้เอาออกเอาเข้าเพราะว่ามันอันตรายกระแทกแรงไม่ได้
น้องบันคิดว่าทำไมเราถึงต้องให้คิวต้องคอยบอกกันล่ะ
ก็ต้องให้พร้อมทั้งสองฝ่ายทำ
ไม่งั้นก็ต้องเดินใหม่กันตลอดเนาะแล้วตอนที่เปิดโอกาสให้บันแสดงความเห็นอะไรต่างๆในบันคิดยังไงบ้าง
ใช่ ก็คิดว่าดีเพราะว่าตัวเองก็อยู่ในใจบอกว่าอยากอยากได้ทำแบบนั้นอย่างนี้
อืม บันไปหลายหลายที่นี่เนาะ สุโขทัย
สุโขทัย ภูเรือ
ค่ะแล้วก็มาเชียงรายเดี๋ยวก็ต้องวกกลับไปอีก
ภูเรือเออใช่ภูเรือ ใช่ใช่ภูเรือ
บันว่าเด็กๆแต่ละที่ต่างกันมากไหมคะ
แต่ละที่ต่างกันครับ ทั้งภาษาทั้งตอนที่เข้าไปใหม่ๆเขาไม่กล้า
อืม
เขาแบบอายมากไม่เหมือน
โอ้ยยิ่งเด็กมงนะ
ไม่เหมือนแถวบ้านผมนะแถวบ้านผมนี่แบบมีคนเข้าไปนี่เขาก็เข้าไปเล่นด้วยเลย
เออ เออ
บางครั้งก็ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าไปเหมือนกันแต่นานหน่อยนี่เขาก็จะมาป้วนเปี้ยนแถวๆนั้นแหละเขาก็จะมาเล่นด้วย
อืม เออ จริงๆเขาก็ไม่อายอย่างที่เราคิด
ครับแต่ไม่อายเท่านี้แต่นี่อายตลอดเลย
อืม อืม อืม
ขนาดคุยด้วยยังจะไม่คุยเลย
ตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ไปไหนด้วยกันกระเตงตามกันไปอย่างเงี้ยนะคะบันประทับใจอะไรมั่งล่ะคะ
ก็ประทับใจการเดินทางว่าไปที่ไหนที่ไหนบ้าง แบบเผื่อเราหลงทางไงเราก็จะไม่ได้จะไม่ได้เป็นห่วง
อืมไม่ต้องกลัว
เพราะว่ามีคนรู้จักเยอะ
กลับไปถึงที่โรงเรียนแล้วเนี่ยคงต้องไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นใช่ไหมเธอไปที่นู่นมาฉันไปที่นี่มาอะไรเงี้ยบันจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังยังไงล่ะคะ ที่ตั้งใจไว้เนี่ย
ก็บอกเขาว่าไป เวลาถ่ายถ่ายเสร็จดีแล้วก็ ไปเที่ยวบางครั้งก็ ถ่ายก็ดูเขาตัดต่อ
อืม
ก็บอกว่ารู้วิธีตัดต่อก็บอกเข้าไป
อืม
ว่า พอถ่ายมาเสร็จนี่ก็ มันมีเครื่องเครื่องตัดต่อสี่อันห้าอันนะ
อืม
เขาเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เลือกมาใส่อีกตัวหนึ่ง
เออ
แล้วก็พูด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 ไป
ที่ถ่ายไปยาวไปสองวันสามวันตัดต่อแล้วก็จะเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> พูดถึงบันประทับใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ พี่นกก็ประทับใจเหมือนกัน ประทับใจบันไม่อาบน้ำ
หาย
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไรประทับใจอะไรโอ้ยคนอื่นเขาไม่อาบกันก็มีเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเออเพราะมันหนาวมากนี่เราขึ้นไปอยู่บนดอยเออใช่ไปดูชีวิตชาวมง บันไม่เคยไป ทุ่งแสงตะวันมีนิสิตนักศึกษามาฝึกงานอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีแต่บันนี่ล่ะค่ะพิเศษกว่าคนอื่น คืออายุน้อยที่สุดเพียงสิบสี่ขวบเท่านั้น แม้อายุจะน้อย แต่บันก็เหมือนคนฝึกงานคนอื่นๆ คือมาศึกษาเรียนรู้การทำงาน เพื่อสัมผัสความเป็นจริงในโลกแห่งการงาน งานผลิตรายการโทรทัศน์
หาความฝันอันรื่ รม
ไปเลยไป แอบคลานตามกิ้งกือ แอบแปลงเป็นกระสือ ปลอมร่างเป็นสะดือซุปเปอร์แมน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องรำ เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
นี่เวลาอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นี่รู้จักกันทุกคนเลยไหมคะ
รู้จักค่ะ
อืมอย่างบ้านหลังไหนเป็นบ้านเพื่อนหนูบ้างมีไหมที่มองไปทางนี้
มีค่ะ
หลังไหนคะ
หลังที่มีมีคนเดินเดินอ่ะ
น้องมาริว่าอย่างพี่นกนี่จะไปไหวไหม
ไม่ไหวค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ขึ้นด้วยค่ะ
มาริเคยเห็นพวกฝรั่งมาเที่ยวที่โรงเรียนเราบ่อยไหมคะ
เห็นค่ะ
ส่วนมากเขาไปไหนกันล่ะ
เขาไปเที่ยวที่หมู่บ้านเองอ่ะ
อืมแล้วเขามาดูอะไรคะ
เขามาดูคุณอ่ะ
อืมแล้วมาริทำยังไงล่ะเวลาเขามาดูเนี่ย
มาริไม่ไม่เอาอ่ะ
มาริไม่เอามาริวิ่งหนีเลย
หนูจะปานนี้ค่ะหนูเลิกแต่ปสองมาแล้วค่ะ
แล้วตอนที่อยู่ปสองปักผ้านั่นใครสอนล่ะคะ
แม่ค่ะ
แม่สอน แล้วอย่างนี้เขาปักอะไรกันล่ะคะ
เขาปาที่ เรื่องนี้ค่ะ
ที่เป็นข้างหลังเสื้อใช่ไหมคะโอ้
ข้าวโพดนี้หนูเอาเลี้ยงหมูค่ะแล้วหนูมีหมูสัตว์สามตัวค่ะ
ข้าวโพดเนี่ย ที่เราให้อาหารหมูเนี่ยทั้งมีทั้งข้าวโพดเราให้กันแบบนี้หรือว่าเราให้แบบไหนบ้างคะอาหารหมูเนี่ย
แล้วเอา เต้านึงค่ะแล้วก็เอาเอา